สวัสดีค่ะ เห็นหน้าก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ วันนี้บรรณารักษ์มดนำสาระเกร็ดความรู้ต่างๆ และเทคนิคการค้นหาข้อมูลมานำเสนอค่ะ หลายๆ คนคงเคยประสบปัญหาในการหาข้อมูลบริษัทต่างประเทศใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนจากที่ไหน บางคนก็ไปหาข้อมูลจาก Google ซึ่งข้อมูลจาก Google นั้นอาจจะเชื่อถือได้บ้างไม่ได้บ้าง
ดิฉันขอนำเสนอวิธีการหาข้อมูลบริษัทจากฐานข้อมูล Business Source Complete โดยเลือกที่ Company Information โดยอาจจะค้นจากชื่อบริษัท หรือ Company Name บริษัทแม่หรือ Ultimate Parent คำย่อของบริษัทหรือ Ticker Symbol ค้นจากคำสำคัญ หรือ Keyword Search จากตัวอย่างนะคะ ต้องการค้นชื่อบริษัท Pixar ก็พิมพ์คำค้นลงในช่อง จากนั้นคลิก Search ผลการค้นจะแสดงออกมาดังที่ปรากฏในหน้าจอ ประกอบด้วยชื่อบริษัท เมือง รัฐและที่ตั้ง ประเทศ และผลประกอบการ ถ้าต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้คลิกที่ชื่อบริษัท จะได้ข้อมูลแบบละเอียดของบริษัททั้งที่ตั้ง ข้อมูลด้านอื่น ๆ เช่น ข้อมูลด้านการเงิน ผลิตภัณฑ์ พนักงาน อุตสาหกรรม และอื่น ๆ นอกจากนี้คุณสามารถดูข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่คุณต้องการ ได้ที่เมนู Related Information หรือ Find Related Company จากตัวอย่างนะคะ เราต้องการหาบทความเกี่ยวกับทางด้าน SWOT Analysis ก็คลิกที่ SWOT Analysis ก็จะได้บทความที่เกี่ยวข้องกับบริษัท Pixar
แค่นี้เองค่ะ ข้อมูลบริษัทต่างๆ ก็จะถูกนำเสนอแบบสมบูรณ์ สามารถนำไปใช้ต่อได้ทันที ดิฉันหวังว่า Company Information คงจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ